สวัสดีครับ รอบนี้เป็น รูปจริง รูปจริงปกสลาก ได้มาเหมือนเดิมมันแหละถ่ายมาสองสองชุดเนาะ ชุดที่ ยี่สิบแปด แล้วก็สามสิบ ชัดอยู่เนาะ ชัดอยู่ชัดมากเลย ไหนชัดอ่าชัดพอกันเนาะ ชัดพอกันเอาดูยี่สิบแปดก่อน เห็นเหมือนกันนั่นแหละตัวเลขอันเดียวกันเอารอบที่แล้ว รอบที่แล้วดูไป ตรงธงชาตินี้เนาะ อาชัดเจนอยู่ เนี่ย เห็นสามตรงนี้สามตรงนี้ห้า ก็ชัดอยู่เป็นตัวเลขที่ ชัดมากเราติดไว้ตรงนี้ ตรงนี้ติดไว้ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร เนาะ ก็ บอกท่านดูเองประมาณนั้น เลขอะไรไม่รู้ หลายคนบอกสามสองห้า สามสองห้าใช่หรือเปล่า เนี่ยสามสองห้าใช่หรือเปล่า อ่าพวกท่านดูเอง แต่เห็นเลยสามตรงนี้สามตรงนี้ห้าโดยตาพวกเรามองนะ เห็นอยู่แล้วชัดอยู่แล้วแต่ตรงนี้ไม่รู้ มันไม่ชัด หรือจะเป็นหกหรือจะเป็นสองหรือเป็นอะไรไม่รู้ ติดไว้เหมือนเดิมอ่าติดไว้เหมือนเดิมนะ แล้วดูส่วนอื่นๆดูส่วนอื่นก็ ชัดอยู่เห็นเป็นตัวเลขชัดอยู่สามตัวเลขเลยเนาะ ผมก็จะบอกในในในมุมของผมมันแหละ ถูกหรือไม่ถูกก็ ไม่รู้เหมือนกันปกติที่ผมเอามาทำเนี่ยมันก็ถูกหมดแหละ มันมันก็ถูกมาตลอด วันนี้ก็จะแบ่งแบ่งปันอีกเหมือนเดิม แบ่งปันทางทางนี้แหละเหมือนเดิมเป็นปกตินี่แหละ แต่ก็ไม่รู้จะทำถึงวันไหนผมก็จะทำถึงถึงงวดไหนไม่รู้แต่งวด งวดนี้แล้วก็งวดกลางเดือนแล้วก็งวด สองมกราก็ก็ยังคงทำให้อยู่เนาะ ก็หลังจากนั้นค่อย ค่อยว่ากันในในอีกรูปแบบหนึ่งทางที่ จะไปในทางที่ไหนเนาะ ให้มองมองตรงนี้เนี่ยผมค้างไว้ ให้พวกเราฟังมองมองตรงเนี้ย เห็นตัวเลขใหญ่ๆอยู่เนี่ย สามตัวเลขอันนี้ในสายตาผมนะ สามสามหรือสี่ตัวเลขนี่แหละแต่เห็นสามอยู่ชัดๆอยู่มี เอ้า เอาให้ดูให้ดูตรงลายเซ็นนี้พวกเราเห็นแต่คราวที่แล้วเป็นเหมือนเลแบนสองอันใช่ไหมตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ ก็เป็นเหมือนโบแหละเหมือนโบแต่เป็นเลขแปดนั่นแหละเลข ก็เป็นเลขแปดแหละมันนอนอยู่เลขแปดนอนอยู่ นอนมาเขาเรียกว่าแปดนอนมา อะไรประมาณนี้ได้เห็นแปดอยู่เนาะคล้ายๆอ้าวส่วน อีกแปดนึงล่ะอีกแปดนึงใหญ่ๆเลยพวกเราเห็นอยู่เนาะพอพูดปุ๊บก็รู้เลย ดูตามมือนิ้วมือผมนี้นะผมจะชี้ให้ดูนะ เนี่ยดูตามกรอบเนี่ยเนี่ย เนี่ย แปดไหม เนี่ย ตรงนี้คือแปด อ่าชัดเจน อาซ่าเลยเนาะ พอบอกอย่างนี้อาเลยโอ้อย่างนี้เลยใช่ไหม แปดนะ อ่าตรงกลางนี่ตรงกลางนี่แปดนะนี่แปดนี่ใหญ่ๆนี่ นี่คือเลขแปดโอเคป่ะ โอเค อ่าส่วนเลขข้างหน้าข้างซ้ายขวาล่ะข้างหน้าข้างหลังล่ะ อ่าตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเลขหนึ่ง เดี๋ยว เนี่ย มันหนึ่งหรือสี่หนึ่งหรือสี่ หนึ่งหรือสี่พวกท่านดูดีๆตรงนี้ไอ้ไอ้แท่งเนี้ย อ่าจะว่าหนึ่งก็ไม่เชิง จะว่าสี่ก็เออเหมือนใช่ เนี่ย นั่นไง เนี่ยนั่นไงเอาดูดูไว้ก่อนนะหนึ่งหรือสี่ตรงนี้นะ แต่ดูคล้ายสี่ดูคล้ายสี่นะโอเคป่ะ อ่าแต่ตรงเนี้ย แปดใหญ่ๆนี่คือแปด มันจะหลอกตาอยู่โอเคป่ะ โอเค อ่ะแล้วตัวข้างท้ายล่ะเนี่ยตัวข้างท้ายอะไรเหมือนอะไร ตัวข้างท้ายนี่คือเลขเจ็ดเหมือนเลขเจ็ดนี่ เนี่ยเราดูเฉพาะสีเนี่ยเนี่ยดูมาเนี่ยมันจะมามาหากันอยู่ เนี่ยมันจะมีความเชื่อมความต่อเนื่องกันอยู่เห็นไหม โอเคไหม โอเคป่ะ อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่แปดเจ็ดหรือหนึ่งแปดเจ็ดนี่แหละตัวเนี้ยใหญ่ๆเนี่ยที่มัน เขาเรียกอะไร มันมันลวงเอาเขาเรียกลวงตา เขาเรียกลวงเออ เห็นเปล่า นี่ชัดๆแค่นี้แหละหนึ่งแปดเจ็ดหรือสี่แปดเจ็ดนี่แหละ ดูว่าอันเนี้ยผมไม่บอกว่าเหมือนอะไรตรงเนี้ย ก็หนึ่งหรือสี่นี่แหละดูพวกท่านดูด้วยตาของพวกท่านนะ อ่าดูด้วยตา <laughs> โอเคเฮ้ย ไม่พูดแต่ตรงเนี้ยชัดแล้วตรงนี้ส่วนตรงตรงตรงชาติเนี่ย กราฟิกหลังอ่ะสามตัวน่ะชัดแล้ว ก็ตรงนี้ก็สามตรงนี้ก็ห้าไอ้ตรงเนี้ยพวกท่านดูเองผมฝากไว้ให้ดูเองเหมือนกัน อืม ประมาณนั้น ตรงนี้แปด โอเคเปล่า เอาอีกไหม เอาอีกเปล่า เอาอีกสักชุดหนึ่งเอาอีกสักกลุ่มหนึ่ง มันไม่เยอะหรอก มันไม่เยอะหรอกมันมีอยู่แค่นี้เอาที่ตาเห็นเห็นแค่นี้เอาที่ตาเห็น เอาที่ตาเห็นนะ เอาที่ตาเห็นเอาบอกบอกเป็นวิทยาทาน แบ่งปันกัน แบ่งให้ฟรี แบ่งไปให้สุดเลยเอาไปให้สุดเลย เห็นยัง เห็นหรือยังตอนนี้ เห็นหรือยัง อืมนั่นแหละทิ่มตา นี่ให้ดูตรงนี้นี่นี่สามตัวนี่ มันเหมือนกับเลขเมื่อกี้ไหมที่ผมพูดเมื่อกี้นี่เหมือนไหม เออตรงเนี้ยเป็นหนึ่งหรือสี่คล้ายๆเห็นไหมตัวข้างหน้า ไอ้ตรงนี้เป็นอะไร อ่าตรงนี้เป็นเจ็ดตรงนี้เป็นแปดก็คือแปดเจ็ด ตรงเนี้ยเนี่ยนั่นก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด หรือสี่เจ็ดแปดแปดเจ็ดก็คือตัว มันวนอยู่ด้วยกันอ่ะโอเคเปล่า อ่าใช่มันตัวเลขตัวเดียวกัน ส่วนอ่าแต่ทีนี้ อีกอันนึงล่ะ มันจะมีอยู่แนวอันนี้อันนี้เราดูในกลุ่มเดียวกันสีเดียวกันนะกลุ่มเดียวกันสีเดียวกันในตรงนี้สามตัวนะ อ่าแล้วทีนี้เราจะดูแนวนี้ดูแนวนี้แนวนอนนี่เนี่ยแนวนอนเนี่ยเห็นไหม ดูแนวนอนเนี่ย เนี่ยมันเห็นอยู่มันเห็นตัวเลขอยู่เห็นไหม แต่ตรงนี้จะเป็นสีออกครีมครีมตรงนี้สีขาวโทนนี้โทนสีขาวแต่ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะ เห็นไหม ถ้าดูอย่างเงี้ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง อ่าถ้าดูถ้าดูดูอย่างเงี้ยตรงนี้จะเป็นเก้า ตรงนี้จะเป็นเก้า เนี่ยด้วยตาคุณเนี่ยเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย จะไม่โกหกใครได้เลยผมพูดพูดพูดตามตรงนะพูดตามความเป็นจริงเนี่ย เนี่ยตรงนี้เป็นแปดตรงนี้เป็นเจ็ดตรงนี้เป็นเก้าถ้ามองอย่างเงี้ย สองตัวอย่างเงี้ยชัดๆที่มัน ติดกันอยู่แนวเดียวกันเนี่ยเพราะว่า สี่กับแปดนี่มันเหลื่อมออกไงแต่ถ้าตรงๆมาอย่างเงี้ยเนี่ยตรงๆมาอย่างเงี้ยแน่นอนมันเป็นเจ็ดเก้า อืมเลขเจ็ดเก้าไม่ออกนานแล้วนะ อ่าเนี่ยเนี่ยเจ็ดเก้า โอเคเปล่า อ่ามันก็จะเป็นกลุ่มประมาณนี้แหละ อ่าแล้วตรงนี้ตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วพูดไปแล้วชัดไปแล้วเนาะตรงนี้น่าจะเป็นสี่แหละสี่เจ็ดแปด สี่แปดเจ็ดตรงนี้ โอเคเนาะ มันตัวเดียวกันนั่นแหละ เนี่ยมันก็ตัวเดียวกันเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยที่มองมองมองตรงๆอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นกลุ่มนี้นี่เห็นไหม เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สามตัวเนี่ย เห็นป่ะ ชัดแล้ว อืมชัดแล้ว อ่าชัดแล้วมีแค่นี้ เอาแค่นี้เราอย่าไปเยอะอ่าแค่นี้ก็ จะถูกก็คงถูกแหละ อ่าชัดขนาดนี้ชัดเจนขนาดนี้แล้วบอกขนาดนี้แล้ว อ่าเนาะ ก็แบ่งปันกันเอาเนื้อเนื้อเน้นๆ เอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยโอเคเนาะ อ่ะส่วนเลขชุดก็มีนี่เนี่ยมีสองแปดกับสามศูนย์แค่นี้เอง สองแปดกับสามศูนย์แค่นี้เองอ่ะเป็นปกติแล้วพวกท่านก็ดูก่อน บางคนก็อยากจะรีบซื้ออยากจะรีบเอาเหลือเกินบอกปักหมุดก็ให้รีบมา อะไรก็รีบมา ผมก็บอกแล้วบอกแล้วว่าพวกเรามันมีเส้นทางมีวิธีทาง ซื้อหาอยู่เนาะมันก็มี วันนี้น่าจะมีธกสด้วยใช่ไหมธกสกับออมสินอะ เออนั่นแหละนั่นแหละพวกท่านก็ดูดูด้วยพวกท่านก็ดูด้วย แต่แต่ออมสินเนี่ยแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าออมสินก็ ก็ดูอย่างนี้อันนี้ส่วนตัวผมแต่ผมยังไม่บอกว่าตรงไหนมั่งแต่ว่าพวกท่านดูตรงนี้มันมันมันก็ออกอยู่เป็นประจำผมบอกว่าให้ดูออมสินก่อนถ้ามันออกออมสินแล้วหรือธกสแล้วพวกท่านก็เลขที่เหลือก็จะอยู่ในของสลากกินแบ่งนี่แหละ อันนี้มันเป็นเป็นเป็นความเชื่อส่วนตัวผมนะ แต่ว่าหลักๆก็คือที่พวกเรามาดูอะที่ผมพูด ที่ดูก็น่าจะเป็นสลากกินแบ่งนั่นแหละในตัวเลขมันจะมี ในกลุ่มนั้นแหละ กลุ่มเลขไหนมันเลขหน้าเลขอะไร พวกท่านมันจะมีเคล็ดลับคือมัน มันก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดหรอกแต่ที่หลักๆก็ดูสามตัวสองตัวนี่แหละ เห็นแค่นั้นแหละพวกเราดูก่อนดูไปเรื่อยๆ หาความรู้ไปเรื่อยๆเนาะ อ่าโอเคเนาะ โอเค ก็ อาจจะ เดี๋ยวนะของ ของปักหมุด ปักหมุดอาจจะเป็น เอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่อาจจะไม่ได้ทำคลิปอย่างนี้อาจจะเป็นที่ผมผมผมพากใส่อะผมก็เอารูปขึ้นโชว์อย่างนี้แหละแล้วผมก็จะ พูดใส่คลิปเพราะว่า ก็จะเดินทาง จะเดินทาง ออกกลับต่างจังหวัดแล้วก็คงไม่ได้เอาคอมกลับด้วยก็คงจะมีมือถือเครื่องเดียว มีมือถือเครื่องเดียวก็คงแต่ดูได้แหละถ้าจะให้ทำอะแต่พวกท่านก็ ถ้าเห็นเร็วเห็นอะไรก็ทักมา ทักมารู้อยู่ Facebook ผมก็รู้อยู่ทักมา ทักมาแอดมาหลายคนขึ้น เออเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนใน Facebook อยู่ เนาะติดตามอยู่น่าจะน่าจะเข้าใจอยู่เนาะ โอเค ก็หวังว่าพวกเราจะ โชคดีมีกำไร ถูกหวยมีเงิน ไปทำบุญไปเที่ยวปีใหม่กันอันนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้เทศกาลดีๆแล้วอ่ะก็ หวังว่าทุกคนจะโชคดีในงวดนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ